สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 20 มีนาคม 2568 นะครับ สถานการณ์ของเซ็ตปิดช่วงเช้าบวกอยู่ 5.03 จุดนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,194.69 จุดนะครับ ไซด์เวย์เป็นสีเขียวนะครับ ส่วนตลาด MAI นะครับบวกอยู่ 1.42 จุดนะครับ ราคาอยู่ที่ 249.82 จุดนะครับ ไปดูนะครับ การ เก็งกำไรนะครับ จากการที่นักลงทุนนำวอลลุ่มเข้าไปหรือนิยมมากที่สุดนะครับใน 5 ตัวแรกนะครับ วันนี้ก็จะเป็นตัว WHA นะครับตัวแรกนะครับ ราคาไม่บวกไม่ลบนะครับ เท่ากับเมื่อวานนะครับ แต่ว่ามีวอลลุ่ม 77.25 million นะครับ โดยนะครับ WHA นั้น 3 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 30% 1 เดือนที่ผ่านมาลบไป 17% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาบวกขึ้นมา 8.62% นะครับ PE อยู่ที่ 12.96 เท่านะครับ มี yield ที่ 5.04% นะครับ มี EPS ที่ 0.29 สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็เคยมีการปันผลที่ 0.12 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ไปดูจังหวะของกราฟเพื่อการเก็งกำไรก็คือจังหวะถัดไปก็จะค่อย sideway up ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้นะครับ จะเห็นว่านะครับ ราคานะครับ sideway ขึ้นมาแล้วก็ยืนอยู่เหนือเส้น parabolic นะครับ2จุดด้านล่างนะครับ ราคา sideway up ขึ้นไปนะครับ เราก็จะมีโอกาสไปทดสอบ ขั้นแรกก็คือเส้น linear regression สูงสุดที่ราคาประมาณสัก 4 บาท 13 สตางค์นะครับ ตอนนี้ราคา 3 บาท 70 กว่าสตางค์นะครับ มีนะครับ มี OBV นะครับมี volume เข้ามาทั้งสิ้นอย่างที่เรียนไปให้ท่านทราบในตอนแรกนะครับ แล้วก็ MACD กำลังชี้กลับขึ้นไปที่เส้น Zero RSI กำลัง sideway ถึง sideway up ทางด้านข้างนะครับ อยู่ที่ 48 นะครับ แล้วก็ OBV ก็ sideway ถึง sideway เป็นทางด้านข้างนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ต้อง กัดฟันอดทนให้ราคาพุ่งขึ้นไปหน่อยนะครับ ตอนนี้ราคาเลือกข้างแล้วนะครับ Bollinger Band บีบเข้ามาการราคาเลือกข้างยืนอยู่เหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band นั่นหมายความว่าราคาจะค่อยๆ turn around sideway ขึ้นไปนะครับ ก็จะไปชนเส้น200วันที่ 5.14 บาทนะครับ ในอนาคตนะครับ ถือว่าเป็นจังหวะขาขึ้นอย่างชัดเจนนะครับสำหรับ WHA นะครับ ถัดมาตัวที่2นะครับก็คือ TTB นะครับ วันนี้ก็บวกขึ้นไป 0.02 สตางค์นะครับมาที่อยู่ที่ 1.94 บาทนะครับ3เดือนที่ผ่านมาเขาก็บวกไป 6% นะครับ1เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 2% 1อาทิตย์ที่ผ่านมาบวกกลับขึ้นมา 2% นะครับ PE อยู่ที่ 8.86 เท่านะครับมี yield ที่ 5.46% มี EPS 0.22 สตางค์แล้วก็การปันผลนั้นก็ ไม่ปรากฏนะครับแต่ว่าก็อาจจะการปันผลไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปดูจังหวะของกราฟนะครับ กราฟก็เป็นจังหวะ turnaround หรือ rebound กลับขึ้นมานะครับราคาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไป เพื่อไปชนกรอบ linear regression สูงสุดนะครับ ว่าตอนนี้ราคายืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band Bollinger Band บีบเข้ามาหากัน แล้วราคาเลือกข้างราคาจะพุ่งแรงขึ้นไปนะครับ แม้ว่าวันนี้มี volume เข้ามาเพียงเล็กน้อยนะครับมี volume เพียง 26.41 million นะครับ แต่ว่า MACD กำลัง sideway กลับขึ้นไปที่เส้น zero RSI กำลัง sideway กลับขึ้นไป อยู่ที่ 55 นะครับแล้วก็ OBV ก็ sideway ถึง sideway ทางด้านข้างนะครับยืนยันว่าเป็นจังหวะขาขึ้นและทำกำไรได้ต่อไปนะครับสำหรับตัว TTB นะครับ ถัดมานะครับตัว AIE นะครับ ตัว AIE นะครับ วันนี้บวกขึ้นไป 0.08 สตางค์มาอยู่ที่ 1.51 บาทนะครับ โดย3เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 38% 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 1% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาบวกขึ้นมา 11% นะครับ PE อยู่ที่ 8.18 เท่านะครับ มี yield ที่ 7.48% มี EPS ที่ 0.18 สตางค์แล้วก็เคยมีการปันผลที่ 0.25 สตางค์นะครับ ไปดูจังหวะของกราฟนะครับของ AIE นะครับ กำลังเป็นจังหวะขาขึ้นเนื่องจากว่า Bollinger Band บีบเข้ามาหากันแล้วราคาเลือก ยืนอยู่เหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับราคาจะ sideway กลับขึ้นไปนะครับ ราคาจะอาจจะชนกรอบ ด้านบนของ Linear Regression ที่ราคา 1.82 บาทนะครับ โดยปัจจุบันราคาแนวรับอยู่ที่ 1.50 บาทนะครับ โดยวันนี้มี volume เข้าไปเยอะเลยนะครับที่ 73.33 million นะครับ MACD Sideway ถึง Sideway up ขึ้นไปนะครับยืนเหนือเส้น zero นะครับ RSI ก็ Sideway up ขึ้นไปอยู่ที่ 59 นะครับ แล้วก็ OBV ก็ Sideway up ขึ้นไป ยืนยันว่าเป็นจังหวะขาขึ้นอย่างชัดเจนสำหรับ AIE นะครับ ก็ เก็งกำไรต่อไปนะครับ มานะครับ ก็คือตัวปตทหรือ PTT นะครับ วันนี้บวกขึ้นไป 1.0 บาทนะครับ ราคากลับไปอยู่ที่ 30.75 สตางค์นะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 1% นะครับ 2 เดือนที่ผ่านมาลบไป 2% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาบวกกลับขึ้นมา 12% นะครับ PE ที่ 9.43 เท่านะครับ มี yield ที่ 7.06% มี EPS ที่ 3.15 สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็เคยมีการปันผลที่ 1.30 บาทนะครับ ไปดูจังหวะกราฟนะครับ ราคาค่อยๆทะยานขึ้นไปนะครับ จังหวะก็จะกลับขึ้นไปแตะเส้นสูงสุดที่ กรอบด้านบนของ linear regression นะครับ อาจจะไปแตะที่ราคา 31.22 บาทนะครับ แต่ว่ามีโอกาสที่จะ sideway ขึ้นไปชนเส้น2และวันที่ราคา 32 บาทจุด30 สตางค์นะครับ วันนี้มี volume เข้ามานะครับ ที่ 58.93 million นะครับ แล้วก็ MACD หรือ MACD กำลัง sideway กลับขึ้นไปจะยืนอยู่ใกล้ๆเส้น zero นะครับ RSI ก็ sideway กลับขึ้นไปที่ 55 นะครับ OV ก็ sideway กลับขึ้นไป เพราะนั้นยืนยันว่าเป็นขาขึ้นจาก parabolic SAR อยู่ด้านล่างนี้นะครับ ยืนยันนะครับ แล้วก็ราคาก็จะ sideway ขึ้นไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับท่านนักลงทุนครับ มาที่ตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับ ก็คือตัว VGI นะครับ VGI วันนี้บวกขึ้นไป 0.06 สตางค์ราคาอยู่ที่ 3 บาท 20 สตางค์นะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมาเขาก็ไม่บวกไม่ลบนะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกขึ้นไป 1% 1 ที่ผ่านมาก็บวกไป 6% นะครับ PE อยู่ที่ 125.70 เท่านะครับ yield ไม่มี DPS ไม่มีแต่มี EPS บวกอยู่ 0.04 สตางค์นะครับ ไปดูจังหวะของ VGI ก็คือ sideway ขึ้นไปนะครับ หลังจากที่ลงมาต่ำสุดนะครับ ราคาก็ค่อย sideway ขึ้นไป แล้วก็ตามวัฏจักรของราคาคือสูงสุดลงมาต่ำสุด ต่ำสุดก็ขึ้นไปสูงสุด ราคาก็มีโอกาสที่ไปทดสอบแนวต้านสำคัญที่ ราคา 3 บาท 56 สตางค์นะครับ ตอนนี้แนวรับอยู่ที่ 3 บาท 20 สตางค์นะครับ วันนี้มี volume เข้าเล็กน้อยนะครับที่ 50.82 million นะครับ แล้วก็ MACD sideway ไปยืนอยู่เหนือเส้นยืนอยู่บนเส้น zero นะครับ RSI sideway ขึ้นไปนะครับ อยู่ที่ 52 พอดีนะครับ แล้วก็ OBV ก็ sideway ขึ้นไป ยืนยันว่ายังคงเป็นขาขึ้นนะครับสำหรับตัว VGI กัดฟันทนถือทำกำไรต่อไปนะครับสำหรับ VGI นะครับ ก็เรียนให้ท่านทราบแบบนี้สำหรับ 5 หุ้นที่เรา นำมาเรียนให้ท่านวิจารณ์ให้ท่านเห็นว่า เป็นจังหวะขาขึ้นและโอกาสทำกำไรอย่างไรนะครับเป็นนักลงทุนที่เคารพครับ หวังว่าท่านจะกดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ถ้าเกิดท่านชื่นชอบ แล้วก็กราบขอบพระคุณสำหรับท่านนักลงทุนที่สมัครสมาชิกเข้ามานะครับแล้วก็เล่าให้ท่านฟังแบบนี้ ในทุกๆวันนะครับ ก่อนบ่ายโมงหรือก่อนบ่ายสองนะครับ เนื่องจากว่านะครับ ตัวนี้มันเป็นความนิยมของนักลงทุนก็คือ most active volume นะครับถ้า volume เข้าตัวไหนมากที่สุดตัวนั้นก็จะมีความนิยมมากที่สุดแล้วเราก็มาอ่านเกมกันจากกราฟนะครับ ดูกราฟเทคนิคกันแล้วก็แปลความหมายไปตามจังหวะนั้นๆนะครับก็เพราะนั้นก็ท่านนักลงทุนก็โปรดติดตาม แล้วมาพบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ อันนี้คือที่เรามาแนะนำกันนะครับว่ามีตัวใดที่น่าสนใจสำหรับหุ้นแนะนำในวันนี้นะครับก็คือ VGI นะครับก็ท่านนักลงทุนโปรดพิจารณานะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าจะเป็นไปตามนั้นหรือเปล่านะครับก็ให้ท่านนักลงทุนได้ตัดสินใจด้วยตัวท่านเองนะครับ อันนี้ก็ด้วยความเคารพวันนี้ก็ขอสวัสดีและขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ